นะครับ โดยเฉพาะโรงเรียนขนาดเล็กนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ถือว่าเราเป็นนิมิตหมายอันดี ตลอดจนท่านผู้หลักผู้ใหญ่ โดยเฉพาะท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตตรงนี้ท่านก็จะให้เกียรติมาร่วมเสวนาด้วยโครงการในวันนี้ด้วยนะครับ การศึกษานะครับที่มาถึงแล้วตลอดจนพี่น้องเพื่อนครูนะครับที่มาถึงแล้ว ก็ขอความฝ่ายลงทะเบียนเราก็ มีเอกสารนะครับผู้เข้าร่วมเสวนาหลายท่านด้วยกันหลายภาคส่วนด้วยกันนะครับท่านก็มาวันนี้ก็ถือว่าท่าน อาจจะ ต้อง โรงเรียนบ้านหนองบัวคูของเราก็เป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะครับปัจจุบันนี้มีนักเรียน 65 คนการ ร่วมความร่วมมือของชุมชนนะครับบ้านพักโรงเรียนและตลอดจนภาคประชาสังคมให้ความร่วมมือให้การพัฒนาการศึกษา นะครับบริบทที่ท่านเห็นนั้น ไม่ใช่เป็น ฝีมือของครูบาอาจารย์เพียงอย่างเดียวนะครับเป็นการมีส่วนร่วมของภาคประชาของ วัดพระมหาอุทัยฐานะจาโรนะครับเปรียญธรรม9ประโยคท่านเรียนนะครับโดยเฉพาะในการพัฒนาการศึกษา นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การพัฒนาในด้านวัตถุนะครับ ภาคประชาสังคมของเรา ชุมชนของเราให้การสนับสนุนที่ตรงนั้นเป็นสนามฟุตบอลเราปรับเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับ
ความสนใจแล้วก็บางโรงเรียนเองก็ได้มีความคืบหน้าในการพัฒนาในรูปแบบของนวัตกรรมต่างๆที่เหมาะสม กับบริบทโรงเรียนของท่านนะคะแล้วก็ส่วนของชุมชนคิดว่านี่คือเอกลักษณ์ที่สำคัญของโรงเรียนบ้านหนองบัวคูที่มีชุมชนที่เข้มแข็งแล้วก็สามารถที่จะทำเรื่อง ยากๆที่ที่อื่นทำได้ยากแต่ที่หนองบัวคู มีผู้นำที่เข้มแข็งมีชุมชนที่เอาใจใส่ มีพระสงฆ์ที่มี vision มีวิสัยทัศน์ในงานพัฒนา ไม่ใช่พระที่อยู่ปฏิบัติที่วัดอย่างเดียวแต่ว่าให้ความสนใจ กับการมีส่วนร่วมสร้างศรัทธากับชุมชนกับภาคีภายนอกเพื่อการสนับสนุนการศึกษาของชุมชนของตัวแทน Action Aid ประเทศไทย ที่เป็นภาคีความร่วมมือแล้วก็ในนามของ บ้านประบูนะคะบ้านประบูตำบลหนองแสงวาปีปทุมของเรา ก็เป็นหน่วยงานที่ทำ
เฉพาะในช่วงประชุมนะคะอันนี้เราได้
เริ่มเลยใช่ไหมคะ
จากผู้อำนวยการ
สมาคมไทยบ้านนะคะเป็นองค์กร partner ร่วมกับ ActionAid ประเทศไทย แล้วก็สมาคมสภาการศึกษาทางเลือกไทยในการร่วมมือกันในลักษณะของ partner เพื่อการพัฒนาคุณภาพโรงเรียนขนาดเล็ก ซึ่งเราก็ทำทั้ง ทั้ง 400 แห่ง เนาะแต่ว่าด้วยสมาคมไทยบ้านในรับผิดชอบในภาคอีสานที่ต้องทำงานกับสภาพัฒนาการศึกษาจังหวัดกาฬสินธุ์มหาสารคามร้อยเอ็ด ดังนั้นหน้าที่หลักของเราคือเป็นองค์กรที่สนับสนุนให้ภาคประชาสังคมเนี่ยเข้มแข็งทำยังไงจะจัดตั้งเป็นองค์กรภาคประชาสังคมหลายภาคส่วนได้ เพื่อการสนับสนุนและส่งเสริมการศึกษาแบบมีส่วนร่วม และในขณะเดียวกันคือทำยังไงจะมีนวัตกรรมที่ทำให้เด็กๆได้รับ การส่งเสริมแล้วก็เข้าถึงการศึกษาได้ ในหน้าที่ของเราคือนอกจากว่าทำให้การจัดตั้งองค์กรภาคประชาสังคมขึ้นมา ภายใต้ความหลากหลายของคนในจังหวัดนั้นๆ เรายังดูเรื่องนวัตกรรมที่จะใช้ในห้องเรียน การพัฒนาครู การพัฒนากระบวนการเรียนรู้ในห้องเรียนแบบนี้ค่ะ ทีนี้ที่นี่ก็จะมีเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงที่เป็นโครงการความมั่นคงทางด้านอาหารที่เราได้มีทรัพยากรลงมาในการเลี้ยงสัตว์ การปลูกพืช การทำกิจกรรมการเกษตร อันนี้คือเพื่อทำยังไงเด็กๆจะมีอาหารกลางวันที่ มีคุณภาพแล้วก็ปลอดภัย ซึ่งก็เป็นลักษณะของการออกแบบของโรงเรียนเอง ในการเสนอกิจกรรมที่อยากทำ อันนี้คือเรื่องหนึ่งที่เรื่องสำคัญนอกเหนือจากการเรียนในห้องเรียน ดังนั้นก็เหมือนกับว่านวัตกรรมบนฐานการศึกษาโดยใช้ใจ แล้วก็ในขณะเดียวกันก็ใช้เศรษฐกิจพอเพียงในการพัฒนาเรื่องกายให้ทั้งกายและใจสมดุลสำหรับผู้เรียนได้ยังไง แล้วก็แต่ว่าครูอาจจะทำงานหนักนิดนึง แต่เป็นเรื่องของการทำแล้วมันเกิด ผลในระยะยาว ซึ่งคิดว่า สำหรับโรงเรียนผู้บริหารและคุณครูและผู้ปกครองและกรรมการสถานศึกษามีส่วนร่วมอย่างยิ่ง ถึงจะทำเรื่องนี้ให้ประสบความสำเร็จได้ ซึ่งหนองบัวคูเองเป็นต้นแบบของการ พัฒนาการมีส่วนร่วมของชุมชน สถาบันการศึกษา แล้วก็หน่วยงานในภาคีในท้องถิ่นที่ เน้นการมีส่วนร่วมมาก แล้วก็เป็นโรงเรียนเล็ก ๆ แต่ว่ากระทัดรัดแล้วก็ทำได้ได้ใจของชุมชนนะคะนี่เป็นเรื่องที่สำคัญจ้ะ
เป็นเจ้าภาพในการดำเนินการนะคะ
จ้ะ ค่ะ